เจ้าเฮ็ดแบบใดแหน่ลูก
กึ่งไม้แล้วก็เลียนไม้
โอ
เลียนไม้ช่วยอาว
้ โอ
แล้วก็
้
อันหามคนละข้าง
หามคนละข้าง
อัน
โดย
อืมกันมานี่ก่อน <laughs> มานี่ก่อนเบิ่งดูสนเกิบเจ้าน่ะแม่นหยังอันนี้
แล้วก็ เกือบพอเทพอเทซื้อให้ละงามอยู่เกือบพอเทซื้อให้
เอ อแม่นหยังมันตั้งขาดอันนี้บ่หรือว่าตัดอันนี้ลูก
หมาแล้วกัด
หมากัด
หมากัดแล้วตัดออก
อ่าหูยแต่กระบะกระเบาะแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอืม
ตอนพ่อช่างเลามาตั้งเสาเทคาน ข้าน้อยก็เฮ็ดช่วย
หามปูนหามหยังเฮ็ดซ้อย
โอ อันนี้เขาเอิ้นว่าคนอยากได้ได้แม่เอ้ยอืม
ลางเทื่อก็สุก
โดย
สุกดินทรายไปให้พ่อช่าง
โอ้ซอยเพิ่นเอง
อยู่อยู่น้ำ
โดย
ทั้งๆที่แบบเพิ่นบ่ได้ให้เฮ็ด
โดย โดย
โดย
โอ้เจ้าซอยเพิ่นเองบ่ลูก
หิ้วหิ้วน้ำไปให้พ่อช่างแล้วก็หิ้ว
อื
สามคนสี่คน
ปูน
ม
จุกคน
โดยกราบสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ เอฟ ซี กันเบิดสุขุสุคนคือเก่าเนาะว่าสิเป็นอ่าพี่น้องทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าต่างประเทศเฮาพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมุกดาวันสาวลาวคือเก่าเนาะเปิดภาพกันขึ้นมามื้อนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยโอ้ยบ่อยากให้เว้ามาว่าสิว่าฟ้าหลังฝนก็บ่แม่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยฝนหากะห้วยไคแน่ฟ้าฝนบุฝนมาเลยเนาะผู้ทางสาวมุกดาวันก็เปียกบ่เลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะแข่งฝนมาปูนตั้งแต่ครึ่งทางของอ่าเส้นทางมาสวรรค์เนาะเปียกไปเลยทางหน้าเนาะป้าเจ้าสิลบก็ลบบ่ได้เนาะสิไปต่อก็คิดยากเนาะก็เลยสู่มาต่อเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมาก็ตอนฝนตกฝนรินพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพราะว่าช่วงนี้ก็ยามฝนเนาะทางสาวมุกดาก็บ่ได้พกพาพยางก็เลยเปียกตอดหยอด <laughs> โดยตอนนี้ก็อ่าพ่อๆกับสาวมุกดาอยู่ที่เฮือนน้องส้มโอเนาะพ่อแม่พี่น้องกะล่าสุดเราก็มามื้อซืนนั่นเนาะมากับพอดีว่าทางเพิ่นเอาดินเข้าเฮือนเนาะพ่อแม่พี่น้องก็สิประมาณนี้เลยคือตอนนี้ก็คือแล้วแล้วตอนนี้เนาะอ่ะแล้วเมื่อวานนี้ทางแม่ตู้เพิ่นว่าโดยตอนนี้ก็ฝนก็เริ่มเซาแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเอาก่อนอื่นเดี๋ยวไปโอ้ไปร่มกับอ่าทางครอบครัวน้องส้มโอเพิ่นก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องเฮาพ่อน้องส้มโอค่ะอ่าเทื่อเดียวตั้งแต่แต่กี้พุ่นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะแล้วก็ทางสาวมุกดามามื้อนั้นก็บ่พ้อน้องเพิ่นมื้อนี้อยู่มื้อนี้เนาะน่าจะบ่ได้ไปโรงเรียนเพราะฝนตกเนาะเอาโอเคเดี๋ยวไปเบิ่งไปส้มนำกันเด้อเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะโดยโอ้ปะลูกปะเต้าไว้นำบ่าวทาเพิ่นบ่อ่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะกับพ่อทาเพิ่นก็ค่าอ่าไถนาเพราะว่ายามตกกาหว่านมุ้งเนาะให้เพิ่นเฮ็ดเวียกเฮือนแหน่แล้วก็ให้ทางเพิ่นเอาคนน้อยนำทางสาวมุกดาก็ <laughs> ลุยผู้เดียวเนาะมากะกับข้าวสาวนวลคือเก่าพ่อแม่พี่น้องแต่ว่าเพิ่นก็ยังมาบ่ทันฮอดเนาะตอนนี้ก็คือ ดินเฮือนดินซ่านเพิ่นเอาเข้าเป็นทีมฮ้อยเนาะมาเปิดคลิปส้นข้างกระต๊อบน้อยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เอามาโอมมาลมถามข่าวถามข่าวเพิ่นก่อน <laughs> เด้ออีหล่าสบายดีป่ะลุงเด้อลูกเด้อสบายดีเด้อทั้งแม่เด้อ
<laughs> ทางนั้นเอาลงโปรขาวทาง
<laughs> มีหยังอะน่ะสาไล <laughs> โดยโอ้ย <laughs> เจะเฮ็ดใหม่บ่ไอเดียไผให้ล่ะ
ไอเดีย
ไอเดียย่าอืมคือไปนั่งเทิงได้บ่ล่ะปีหน้ามากล้องไหมเออ
ผมกระแตแมงวันเลยครับ
เออ
นั่งตรง
อืมจะได้ล่ะบ่ได้ไปเรียนบ่มื้อนี้ลูกเน็บได้บ่
บ่
เออมื้อนี้บ่ได้ไปวันหยังก่อมื้อนี้ฮะ
โดย มื้อนี้วันจันทร์
โอ้เอาเป็นจั่งใดคือบ่ได้ไปล่ะ
ไปแต่เสาร์อาทิตย์
โอ้เรียนแต่เสาร์อาทิตย์
โดย
โอ้ซั้นบ่เออคือว่าทางน้องเพิ่นเรียนพิเศษเนาะ
โดย
โดย
อืมเรียนพิเศษ
สบายดีเพิ่นบ่เนี่ย
สบายดีแล้ว
โดยสบายดี
<laughs> โดยแม่สบายดีเนาะ
โดย โดย
อืมเป็นจั่งใดฟ้าลมฝนตกรั่วบ่ในเรือนอีหล่ะ
หัว
โดย
เอาแล้วรั่วซ้ำ
เช้านี้ก็
นอนได้อยู่บ่
ได้อยู่แค่นี้จักหน่อย
ได้อยู่
อืมพ่อแม่พี่น้อง
ทางพู้นก็รั่ว
มันไหลลงมาผีคือถังสังกะสีขึ้นมา
ห้อยอันนี้แหล้วเนาะ
โดย
น้ำย้อยนี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
หน่อยหูเหล็กตะปู
อืมบ่นอนได้แม่รั่วบ่
บ่นอนก็คล้ายๆแน่เดี๋ยวนี้ตัดใหม่ออกทางเตียงหัวดิไม่เป็นต้นเป็นมันตัดออก
อืม
ตัดออกวันนี้เอาผ้าแตะดันออกมานอกดันออกมาลุมพี่ใครใน
โอ้
กี่โอ้ยจะว่าพี่ซัง
ใครแน่ อยู่บ่ได้เลย
โดย
<laughs> เออคือว่าแหละมันก็ฮอดหน้าฝนเนาะเฮ็ดอ่าอันนั้นแหน่ก็ฝนรั่วก็ซ่อมแซมเอาแม่เอ้ยแต่นี่ก็คือสิไคแน่เนาะ
โดย โดย โดย
อืม
คือแม่นขึ้นได้เฮ็ดได้ก็ว่าสิพยายามให้มันหัวไปในดอกมันขึ้นบ่ได้
อืมขึ้นเทิงแล้วบ่แม่
โดย
อ้าวเป็นจั่งใดคือว่าขึ้นบ่ได้
บ่กล้าขึ้นเลย
เออ
จ้างเขาเฮ็ดก็ยังหัวอยู่คือเก่าเขายังโดนเท่านั้นนั่น
อืม ยังรั่วคือเก่าว่าติ
โดยมีแต่สิหาแนวจอดนั่นแหละ
อืม บ่นอนน้องส้มโอและน้องหลอดได้ซะลูกรั่วคือกันบ่
ภายใน
ไคแน่
แต่ตอนมาแต่เวท
ไคแน่
ทางทางอ่าวทางอ่าวรั่วหลายกว่า
มองนั้นแหละหัว
อืม <laughs> เออกินข้าวแล้วบ่ลูก
ตอนเที่ยงนี่ยัง
ตอนเที่ยงยัง
อืมเฮ็ดคือยังเช้าอยู่เนาะแต่โมงมันสิเข้าสิบสองโมงแล้วเออน้องหลอดสิไปไสลูกพร้อมหั้นน่ะ
โดย บ่
ไปเฮ็ดเวียก
เฮ็ดเวียกเฮ็ดเวียกอยู่ไสลูก
เฮ็ดบนเขาตัดไม้
โอ้ไปเฮ็ดหยังหั้นลูก
เว้าดังๆเลยเพิ่นบ่ได้ยิน
เกิ่งไม้
ฮะ
เกิ่งไม้
เกิ่งไม้
คือไม้ไม้
โดย แล้วก็แก่ไม้
เต็มเลย
โอ้เกิ่งไม้แก่ไม้
โดย
โดย
อืมแบบเพิ่นจ้างบ่ลูก
โดย
โดย
อืมเพิ่นจ้างแบบใดหั้นลูก
มื้อนั้น สองมื้อหันได้สามแสน
แสนห้า
โอ้แบบเราเฮ็ดเหมาบ่หรือแบบใดน่ะ
แบบทำแล้วแต่เพิ่นสิให้นะ
อื
หมอนี่ได้ห้าสิบหมอนั้นได้แสนห้า
ม อืมต้องไปทุกมื้อบ่ลูกคันมื้อใดบ่ได้ไปโรงเรียน
อืม
หรือว่าแล้วแต่เพิ่นมาบอก
บางเทื่อก็บางเทื่อก็บ่ได้ไป
เพิ่นมาจังไป
อืม
แต่ระยะสวนดินมานี่ฮะบ่ได้ไปก็บ่ได้มาเพิ่นก็ฮู้บัดนี้ว่าเฮาแล้วแล้วบัดนี้เพิ่นก็มาบัด
โอ้เออๆๆๆแล้วมื้อนี้หั้นเจ้ากำลังสิไปบ่ลูก
โดย
ไปแต่เที่ยวหนึ่งฝนตกแล้วพากันมาบัด
อืม โอ้พากันมาใหม่บัดนี้ฝนเซาแล้วสิไปต่อ
โดย
อืมน้องส้มโอเด้ลูกเจ้าก็ไปบ่
บ่ได้ไป
บ่
โอ้ไปแต่น้องหลอดกับไผลูก
กับเอา
เอา
กับอาว
โดย
อืมอืมๆก็คือมื้อนี้เพิ่นมาบอกเนาะมื้อนี้เนาะเกิ่งไม้เกิ่งแบบใดหั้นแม่
กึ่งแบบกึ่งดึงนะ
บางเทื่อก็ใช้แสลงงัดไป
ดึง ดึงกึ่ง ดึงแล้วก็งัดไปจังซี่บัดงัดกึ่งไปซ้อนกัน้ใส่กันไว้บัดกองไม้
โอ โอ้ๆคันสิว่าก็เรียงไม้ให้เป็นระเบียบซั้นซะเนาะ
โดย
อืมเอ้าบักหล้าเฮ็ดได้บ่ลูกคือน้อยแท้หึบ่เฮ็ดได้อยู่บ่อันนี้
ได้
เจ้าเฮ็ดแบบใดแหน่ลูก
กึ่งไม้แล้วก็เลียนไม้
โอ
เลียนไม้ช่วยเอา
้ โอ
บางเทื่อก็
้
อันหามคนละข้าง
หามคนละข้าง
อัน
โดย
อืมคันคือว่าบ่ไปก็บ่มีเงินใช้เนาะแม่คันสิว่าแหละซ้ำบ่นำซุมื้อนี้เงินเฟ้ออิหยังก็แพงเนาะข้าวข้าวยากหมากแพงพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โดย โดย โดยแม่นอยู่
ป๊าเต๊อะเป็นแนวใดทางข้าวน้ำซ้ำปลาเด้ซะแม่
โดยพอพอยังโอมาให้
พอเสียงเอามาให้สองสอบ
โอ้
สองสอบวานซืน
โอ้
มื้อมื้อนั้นก็เอามาให้อีกสองสอบ
โดย
เป็นสี่สอบ
อืม โอ้กุ้มหลายเดือนอยู่ซั้นเนาะ
จุดก่อนโดยแต่แต่วันที่เก้าบ่หรือวันที่หยังเนาะหมดสอบหนึ่งสอบสองเราก็เจาะนี่
โดย
เพียงว่าเอาเฮาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก็เมื่อยก็คะแนนได้กินแต่ว่า
อืม เออแม่นๆ
อันเข้าว่าเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานบ่ได้กินอิ่มแฮงก็บ่มีเด้เตงเอาสออันน่ะ
อืม เออแม่นหั้นแหละ
อันบ่มีกินเมื่อยแล้วบ่า
อืม โดยสมนามข้าวก็แฮ่งแพงเนาะเดี๋ยวนี้
โดย เพิ่นก็ซื้อหยังแหน่บุ
เจ็ดแสนกว่าเลยเด้
ซื้อน้ำปลาซื้อหยังแหน่ไข่แล้วก็มี
อืมอือๆ
เพียงว่าข้าวก็เปลืองแหน่แนวบ่ได้มีมีแต่กี้ยังว่ามีมีเนาะสอบหนึ่งก็ห่วยกุมเดือนปลายแล้วว่า
อืม เออ
บัดนี้บ่มีมีได้กินเตอบัดนี้เพิ่นก็ซื้อมีมาสองแก๊สเกลือแก๊สหนึ่งแล้วก็ไข่แหน่หยังแหน่ดูบุโอเป็นนอกเป็นนัวน้ำปอกน้ำปลาหยังแหน่
อืม อืม
ให้
ก็เพิ่นก็ช่วยมาเบิดเลยเนาะ
โดย
อื
สอบนั้นก็ล้านปลาย
ม อืมๆ
ก็ซื้อหันซื้อนี่ได้สู่อันทีมงานมาอัน
โอ้
มาคนดิน
เพิ่นเอาดินเข้าแล้วมื้อใดซั้นน่ะแม่
เขาแล้ววาน
วานนี้
โดย
โอ้คือนางมามื้อซืนนั้นเนาะพอดีสองมื้อ
โดย
เนาะ
โดย
แล้วโอ้อันนี้ก็คือสิสบายแล้วดอกเอาดินเข้าแล้วเรียบร้อยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะอามีแต่รอ
โดย
ปรับหน้าดินอีกเทื่อหนึ่งคันคือขาดเหลือบ่พอก็ไคอยู่ดอกมันบ่หลายปานใดบัดนี้เนาะ
โดย โดย
อืมไปลืมเอาของฝากให้น้องส้มโอเอาล่ะ
ขอบใจ
โดยอืมน้องหลอดสิไปตอนนี้บ่ลูก
โดย
อืมคันซั้นก็อ่าบอกป้าลุงแหน่ลูกว่าเจ้าสิไปหยังมื้อนี้
ไปกินไม้แก้ขึ้นไม้
ไปกึ่งไม้
อืม
บอกเพิ่นเว้าดังๆแหน่
คือไปกึ่งไม้แล้วก็แก่ไม้แล้วก็เลียนไม้
อืม อืมอ่ะขออนุญาตแหน่ได้บัดนี้ลูกหึน้องหลอดขออนุญาตไปเฮ็ดเวียกก่อนเด้อป้าลุง
ไปดี
โดยลูกอะเพราะว่าย้านว่าอันซักช้าเสียเวลาของทางน้องหลอดเพิ่นเพราะมื้อเช้านี้เพิ่นก็ไปแล้วแต่ว่าฟ้าลมฝนตกเนาะ
ไปแล้ว
โดย
แต่ตอนนี้ก็คือ
ลบคนตอน
มืดฟ้ามืดฝนก็คือเซาแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพู้ป๊าโตสิเมือได้อยู่บ่นี่เนาะเบิดมื้อพี่จักอันนี้
ย่านมือ
<laughs> อ่ะไปลูก
โดย
เออระวังเด้อเวลาจะเฮ็ดกับไม้กับตอกระวังทับมือทับตีนเด้อว่าเดี๋ยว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 
เบิ่งเด้อไม้ทับแข้งเด้อ เดี๋ยวเดี๋ยว
มานี่ก่อนมานี่ก่อน <laughs> มานี่ก่อนเบิ่งดูส้นเกิบเจ้าน่ะแม่นหยังอันนี้
แล้ว เกือบพอเท่พอเท่ซื้อให้ละงามอยู่เกือบพอเท่ซื้อให้
เอ อแม่นหยังมันตั้งขาดอันนี้บ่หรือว่าตัดอันนี้ลูก
หมาได้กัด
มาครับ
หมากัดก็เลยตัดออก
อ่าฮู้ยตายกะบะกะเบาะแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอ
มันตั้งสอืงกระน้องพอแล้วมันขาดไประเบียดเอาให้อีกคู่หนึ่ง
ม อ๋อเวียดเอาให้ซื่อ
โดยตัวหนึ่งตัวเอื้อยมันถือนะ
<laughs> อ๋อเกิบเจ้ามีส่ำนี้บ่ลูกฮะน้องหลอดเกิบเจ้ามีส่ำนี้บ่ลูก
เด้เออนี่เด้นี่เด้ โดย
โดย
อ
คนืสิซื้อให้ก็บ่พอสิได้ซื้อ
ม โอ้ยตายกะ
ไปนำก้นอย่าไปนำไม่ได้เตงว่ะ
<laughs> เออ
กันหายเพิ่นแล้วเพิ่นอยู่ก็บ่หายแล้วก็ไปแล้วเดิบเดิบเลย
เออ
สิปลดตีนไปก็บ่ให้ไปเลยอยากอายคนตัว
อืมโอ้ยตายกะบะเอากะเบาะแล้วเนาะอ้าวมื้อหน้าแม่มุกมาแม่มุกสิซื้อมาให้เด้อ
โดย
กวานเจ้าใส่เกิบเบอร์หยังลูก
จักเบอร์หยังวะ
หึ
ตึกแล้วตัวนี้กะ
เบอร์หยัง
เบอร์
มันใหญ่
ลืมแล้ว
โดย
<laughs> เออเอาเบิ่งยี่สิบสาม
สาวสาม โดย
เออเอา
บ่ใหญ่กว่าบอก
อ่ะเท่านี้แหละ
มีแต่บอกว่า มีแต่ว่า
เบอร์สาวสาม
สิบสิบสองปีสิบเอ็ดปีไหม
อืม
ก็สิซ้ำนี่แหละ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวกล้าได้อยู่ดอกเนาะเบิ่งคันได้เบิ่งตีนเพิ่นแล้วก็พ่อแม่พี่น้องเนาะโอ้ยแต่กระบะกระเบาะแล้วพ่อแม่พี่น้อง
โดย ก็ไปซื้อก็พอเท่แต่ส่งให้น้องเพิ่นตอนนั้น
เออ บ่รู้จะลองย่างไปบ่ดูหั่นลูกโอ้โกยวิดสุด <laughs> คนสู้ชีวิตยังบ่พอเนาะเกิดยังมาสู้ชีวิตอีกอยู่นี่บ่ล่ะอ้าวโอ้ย <laughs> อ่ะไปสรุปไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานซะไปเอออย่าว่ามันสวยเจ้าเนาะ
โดย สบายดีสบายดีได้ไหมนะเพิ่นสิไปก็ได้
โดย เออเพิ่นสิไปกับอาวเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะโอ้
โดยโอ้ยตะปูเคาะละบัด
อืม อืมโอ้ถือน้ำถือในเพิ่นเลี้ยงข้าวอยู่บ่แม่หรือว่ากินนำเราเอง
อันกินกินน้ำเพิ่น
โอ้อยู่
กินไก่ก่อน
เพื่อ
ใกล้ๆนี่เหรอวะนี่
โดยนะใกล้ๆเพิ่นอยู่ในเมืองพุ่น
เออ โอ้ป่าพุ่นแหละพ่อแม่พี่น้องเนาะ
โดยเดี๋ยวเจ้าของหัวหน้าเพิ่นกำลังมาถึงขึ้นมา
บางห้องน้ำป่ะ ไสโอ้รถเพิ่นนี่บ่
โดย
อืม เพิ่นกำลังมาว่าซั่นทางนี้ก็กำลังสิไป
อย่าเอาไก่มาให้เลี้ยงโอ้ยบ่ฮับเลยยามมันเสียบ่มีของมัน
ฮะ โอ้โหขี่รถไปบ่บัดนี้
บ่
เออคิดว่าสิขี่รถไป
นี่ใกล้ๆนี่
<laughs> เออแบบไปเฮ็ดนำเพิ่นตลอดเลยบ่แม่
เพิ่นมาแล้วก็จังไป
เออเพิ่นอยู่ไสนี่น่ะ
จักอยู่แถวใดเพิ่นเป็นอันนั้นใดเพิ่นหยังวะ เพิ่นเป็นนักคณะตีมวย
โอ้โอ้ๆอืม
เสียงเพิ่นก็ม่วนๆแบบนักกองเชียร์มวยนะ
โอ้ <chuckles>
เพิ่นเป็นหัวหน้าว่าซั่นน้องหลอดดอกเว้า
อืม อืมๆๆไปเฮ็ดเวียกนำเพิ่นแต่โดนแล้วบ่ซะแม่
น้าในวัง หากระสวนดินนี่นะหากไปเฮ็ดได้สองมื้อ
อืม อืม
ก็พอดีมื้อที่สามก็พอดีดินมาแล้วก็ พัก
อืม
พักก็ยังบ่ได้พักก็ไปเฮ็ดอีกบัดนี้
โดย
ไปเฮ็ดอีกบัดนี้เพิ่นก็ว่าพักก่อนเพิ่นว่า
โอ้
มาก็คือมันเห็นสวนดินอยู่นั่นแหละแล้วก็เพิ่นก็บ่ฮ้องก็กะเห็นแล้วเลยที่เพิ่นจังมา
อืม โอ้ โดย
พอดีเองว่าก็แล้วเวียกแล้วบ่เพิ่นว่าแล้วก็คือบ่แล้วแล้วแต่ว่ายังอันนี้อ้าวไปแล้วจังปั๊บเอาก็ได้ดอกเพิ่นว่า
อืม <chuckles> คันเราไปเฮ็ดนี่แบบเบิดมื้อเลยบ่แม่เราเฮ็ดนำเพิ่นน่ะ
อืม เกือบแปดเก้าโมงเพิ่นว่า อันนี้ก็สวยแล้วมา
เออ เออแล้วก็จนตอนแลงพู้นแหล้วบ่
โดยตอนแรกก็เพิ่นก็เลิกเซเว่นอยู่
เออ อืมๆๆอืม
เทื่อมื้อนั้นจักขน้อยแกงหยังเนาะก็แบ่งไปให้สู่ซุเพิ่นกิน
โดย
เออจะแกงหยัง แกงหน่อไม้หรือแกงหยัง
อืม
แกงหน่อไม้ตำบักหุ่ง
โดย
อืม
โอ้เป็นตาแซ่บแท้นี่เนาะ
แบ่งไปให้เพิ่นกินโอ้ยแบ่งหลายแท้ว่า
เออ น้องส้มโอได้ลูกบ่ได้ไปซะบ่
บ่ได้ให้ไป
บ่
อืมกับยังน้อยแน่เนาะเออกับยังน้อยแน่กับเพิ่นก็เป็นแรงหญิงแน่ก็มีแต่ซอยแม่ตู้อยู่เรือนอยู่ซานเนาะเวียกเรือนเวียกซานเนาะลูก
ย้านเพิ่นเฮ็ดบ่เป็น โดย
โดย
เนาะ
โดย
โดย
อืมนึ่งข้าวนึ่งน้ำเด้ไผนึ่งยามมื้อแลง
มื้อแลง
มื้อแลงลางเทื่อบ่ได้นึ่ง
นึ่งมื้อเช้าแล้วมื้อแลง
โอ้ โอ้นึ่งเช้าแล้วแลงเลยนี่ป๊า
โดย
โดย
คักแท้เนาะ <chuckles>
บางเทื่อเรามาน้อยแล้วบัดนี้เราบางเทื่อมันบ่พอกินเราจั่งมาใหม่
โอ
นึ่งตอนแลง้
เออๆ
แต่ซุมเพิ่นมาเฮ็ดเวียกนำนี่นึ่งแหละ
อ
เช้ามื้อแลงเช้ามาสามถ้วยอันนี้
ื ม
สามถ้วยนี่ก็ยังบ่ฮอดซะนะ สามถ้วยนี่สามถ้วยนี่ยังใหญ่
โอ้โอ้ถ้วยใหญ่เติบได้เนาะ อืม
ถ้วยแบบหนึ่งอันเด้ๆๆ
บ่ตา โอ
สามถ้วยนั่นแต่ละมื้อ
้ โดย
อืม
อืมแล้วบัดนี้ปูนเรือแล้วงบทางภาคส่วนเรือนชานเราไปส่วนใดแหน่ซะแม่บัดนี้ไปต่อส่วนใด
ก็ก็ยังก็ยังบ่รู้
ยังบ่ทันรู้เนาะ
โดย
อืม อืมหยังเด้บาดนี้
หมอตัวผู้แล้วมันเตะหมอผู้
ไก่ข้อยนี่ อืมคิดว่ามาเยี่ยมแล้ว สิแกงไก่สู่สาวกินนำบ่กินเด้อเฮ้ย <laughs> นักเตะบ่เลี้ยงไก่นำอยู่บ่ลูกไก่เจ้า
หมอหนักเตะนะเตะ
โดย
บ่
โดย
อืมมีไก่จักโตหั้นน่ะ
ไก่สามตัว
มีสาม
อื
สี่ตัว
ม อืมๆ
อืม
ซื้อมาบ่
อันเอานำพ่อเฒ่าอยู่บ่อนอยู่หั้นแต่กี้เด้
ห้าโต
โอ้
แต่เพิ่นให้สามตัวสี่ตัวแหม
เออๆ อื
ก็มาไข่มาเลยเด้บัดนี้
ม อืม แล้วทาง อันน่ะทางเขาอ้ายๆเพิ่นบ่ได้แจ้งมาบ่แม่ว่างบสิมีอันบ่แม่นเนาะว่าสิต่อเติมภาคส่วนใดต่อ
ยังยังบ่ฮู้
โอ้คือยังบ่รู้เนาะ
โดย
แต่ว่าปูนนี่จักสอบแม่ทั้งเบิดนี่
ยังเหลือสิบสิบเจ็ดศอก
โอ้ปูนเขียวเบิดเลยบ่
โดยบ่ปูนแดงเจ็ดอันนี้ทั่วสิบ
ปูนเขียวหก
อืม
เจ็ด
อันนี้คือเพิ่นซื้อมาตอนเทคานตั้งเสาเทคานเนาะ
โดย โดย
อืม
งบของแม่บุญแม่บุญยังโอ
อยู่บุญบ้านเฮา
อืมแต่ว่าภาคส่วนเรื่องบล็อกเรื่องหยังอ่ามีหรือบ่มีก็เพิ่นยังบ่ทันแจ้งมาเนาะ
โดยตัว
โดย
ก็คือ
บอกคือสิพ่ออยู่ที่เพิ่นว่าหั่น
ฮะ
บอก
มีบ่
โดยครั้งนั้นก็มีเด็กบอก
โอ้
โดย
อันนี้พ่อแม่พี่น้อง
เพิ่นว่าคือคือสิพ่ออยู่เพิ่นว่าซั่นนะก็แล้วแต่เพิ่นโดย
ไส โอ้ พู้นอีกเนาะอันนี้ บ่ได้เบิ่งเนาะ
โดย <laughs> ขน้อยก็บ่ฮู้ว่าสิพ่อหรือบ่พ่อบ่จักเด้เนาะ
เออเฮ้ย เออคันว่าบ่พอก็ก็ยังบ่หลายเนาะเพราะว่าเบิ่งบล็อกนี่
โดย
โดย
ก็หลายเติบอยู่เพราะว่าบล็อกก็ก้อนใหญ่หั้นน่ะพ่อแม่พี่น้องเนาะ
โดย โดย
อืมก็ซั้นก็เหลือแต่ค่าจ้างช่างหั้นแหละเนาะเออมาเฮ็ดต่อเติมคันก่อขึ้นก็ได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยหรือว่าเพิ่นสิมุงก่อนบ่ก็
โดย โดย คันโต โดยบางเทื่อก็ย้านเพิ่นมุงไปซั่นน่ะโดย
ก็ยังบ่รู้เนาะ อืมแต่ว่าตอนนี้ก็หากก็แล้วแต่ตั้งเสาเทคานเนาะก่อผาซาว
โดย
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 ก็ยังเหลือมุงก่อเนาะ
โดย โดย
ก่อบวกฉาบก็ยังหลายภาคส่วนอยู่พ่อแม่พี่
โดย
โดย
น้องเอ้ยอืมแต่ว่าทางเขาเอื้อยอ้ายเพิ่นก็ยังบ่ทันได้มาแจ้งข่าวเนาะว่าสิมีส่วนใดแหน่ที่ว่าต่อเติมออกอีกเนาะ
โดย โดย โดย
อืมอืมๆอ่ะอย่างน้อยก็เห็นเสาก็ยังมีความอุ่นใจ
โดย
โดย
<laughs> โดย
<laughs> เนาะ <laughs> เออ
โดย
แล้วเพิ่นถามว่าดีใจบ่ได้ส่ำนี้ดีใจเพิ่นว่าได้ถามแต่เพิ่น
เออๆอะ อืมโอ้ดีใจแล้วเนาะนาง
โดย
โดย
เรียกว่าคือสูคือดุแท้ว่าเพิ่นว่าดีใจเพิ่นว่า
อืม
ตอนพ่อสร้างเรามาตั้งสถิคานเขาน้อยกะเฮ็ดซอย
อือ หามปูนหามหยังเฮ็ดช่วย
โอ้ อันนี้เขาเอิ้นว่าคนอยากได้เด้แม่เอ้ยอืม
อืม
น้องจือกะสุกสุกดินทรายไปให้พ่อสร้าง
โดย
โอ้ช่วยเพิ่นเอง
หิวหิวน้ำ
โดย
ทั้งๆที่แบบเพิ่นบ่ได้ให้เฮ็ด
โดย โดย
โดย
โอ้เจ้าช่วยเพิ่นเองบ่ลูก
หิวหิวน้ำไปให้พ่อสร้างแล้วก็หิว
อื
สามคนสี่คน
ปูน
ม
จุเพิ่นนั่นแหละ
แบบคือเจ้าก็เห็นเพิ่นมาเฮ็ดของเราก็ดีใจเนาะลูกเนาะช่วยเพิ่น
โดย
คนละไม้คนละมือเนาะก็คือทางอ่าเรือนน้องส้มโอนี่ยังบ่ทันมีไฟฟ้าเนาะ
โดย
แล้วก็ยัง
โดย
หากแต่ว่าเพิ่นพอเตียงเพิ่นว่ามาแล้วแต่ว่าเพิ่นว่าอยู่หั้นจักแม่นชื่อไผเพิ่นว่า
อืม
เพิ่นว่ามาชุดหน้าสิซื้อสายไฟมาเพิ่นว่า
โอ้แบบเพิ่นสิมาเข้าไฟให้
โดย โดยโดย
โอ้
เพราะว่าอันไผน่ะเพิ่นเสียแต่ล้นน่ะนะเสียเงิน
โอ
โดย้แต่มือมาที่แรก
โอ้ๆ อือๆ
บัดนี้เขาสิเอาเข้ามาอีกบัดนี้ฮอดพี่บัดเฮือนเฮายังบ่แล้วเพิ่นว่า
อืม
พอเตียงว่านี้
บ่คันว่าเราได้เฮ็ดเรือนเฮ็ดหยังก็อุ๊ยตาย
เฮือนยังบ่แล้วเพิ่นว่า
อืม บ่คันว่านั่นก็เอาเป็นกระดานน้อยน่ะมาไว้พอได้ใช้ไหลเนาะ
เพิ่นว่า โดย โดย
อันเวลาพอสร้างเพิ่นมาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานพอได้ไดน้ำให้เพิ่น
โดย โดยเพิ่นก็สิเอาในนั้นที่เพิ่นเตรียมไว้ทางนั้นอยู่
อืม
ทางอยู่พุ่นอัน
อืม
ของเติม
อืมๆๆ
สะพานมันเพิ่นเฮ็ดบ่องเสียบเรียบร้อยแล้วบ่กล้าเสียบเพิ่นมาเพิ่นเฮ็ด
เออให้เพิ่นมาพู้นแหล้วเนาะย้านแหล้วเนาะ
แนวใดก็แล้วแต่ โดย
เออ
เพิ่นมาบ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งเฮ็ดให้
เออๆ
จึงสิรู้ใช้
อืม โดยเอ้าก็ถือว่าดีมุกดีใจนำน้องส้มโอเด้อล่ะเด้ออย่างน้อยก็
โดย
โดย
อ่ามีข่าวดีเข้ามาอยู่เนาะ
โดย
โดย
อ่าภาคส่วนทางเรือนชานเราก็มีแต่ว่าภาวนาช่วยกันอืม
โดย
โดย
ให้เพิ่นสุดเพิ่นสู้เนาะให้แล้วให้ถึงคือหมู่คือคู่หั้นแหละเนาะล่ะ
โดย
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 อืมแต่กี้หั้นเจ้านอนกระต๊อบแม่นบ่ลูก
โดย
โดย
อืมฝนรั่วบ่
โดย
ทั้งหัวทั้งหนาวแหละ
อืม ทั้งหัวทั้งหน้า
ตอนตอนฝนตกทำอิฐน่ะจนสั่น
หนาวอย่างจนสั่นแล้วนั่งพิงไฟเนาะแล้วก็หน้าตานี่สิไปจะเอาบ่มันดำแข้งขามันแตกได้พิงไฟ
อืม อืม เออ โอ
อื้ม
อยู่บ่ได้เลยเนาะยามฝนนี่ก็คันหน้า
โดย
โดย
พอดีไปพุ่นก็พอเตียงซื้อผ้ายางมาไปคุ้มเอาซำมันคุ้มมันทำผักกะหล่ำห่อแหละ
แล้งนี่ก็สิไคแน่ เออ
<laughs>
ผักกะหล่ำห่อแล้ว
โดยอุ่นในบาดนี่ฮะ
เออเออๆๆอืม
เพิ่นก็มุงให้แอมให้ปกเทิงๆรวมลงเลยนะ
อืมๆ อืมอันย้ายมาพี่ก็ไคกว่าอยู่พุ่นอยู่แล้วว่าเนาะบ่อนหลังอันนั้น
โดยใครอยู่ตัว ใครส่วนหนึ่งบ่ใครส่วนหนึ่ง
อืม
ใครพอยังแต่ว่าตะบิดนอนบวกน้ำ
ฮะ
นอนบนน้ำน้ำที่ตะบิดหั่นฝนตกเด้มันหัวเด้
โอ้ตอนทำอิฐทำบ่อเลยหั้นบ่
โดย โดยลมก็เปียกบัดนี้ตกก็เปียกบัดนี้เอาเห็นได้บัดนี้
อืม อืม อืม
อ้าเฮ็ดคิดแล้วบัดนี้คิดได้
ตะกี้มันมันหัวทางกลางกลางหวังคันว่านอนหญ้าเอาไว้พลอยถัง
บัดนี้ขุดลงมันขุดเสา
โอ
มันก็
้
ลงบัด
เซาหัว
อืม
ขุดเสาขุดลงหมดได้ต่ำได้นี่ดินี่
อืมตะกี้หั้นสิสูงกว่านี้บ่แม่
บ่ได้สุ โดยสูงกว่านี้
โดย
สูงส่ำนั้นแหละ
ขุดลง เสานั้นเสานี้ขุดลงมันต่ำลงบัดนี้โอ้ยลมพัดมาสบายมันกายบัดนี้
เออ เออ
<laughs> ลูกหลานก็อยู่ทางได้นอนแน่บัดนี้ตะกี้โอ้ยปลุกลงคนนำกันหมดเลยแหละบัดนี้ย่าน
เออ เออ โอ้คันฝนตกนี่ต้องได้นั่งเลยเนาะ
โดย
อดนอนเลย
<laughs> อดนอนเลย
อดนอน
โดย
หวานลูกหลาข้อย <laughs> เดี๋ยวนี้เด้ซะ
เดี๋ยวนี้ก็แค่แน่แต่
เดี๋ยวนี้ไคแน่
ไคแน่เนาะ
การอัน
โดย
เออ
ตัดอันสนใหม่ทางนั้นแหละเดอะพากระแตอันนี้ออกเดอะออกไปอีกบัด
อื มอืม อืมๆๆเออเอ้า
ใช่อยู่แน่บัดนี้ มาหัวของหมอนั่นบัดนี้แห้งเลยบัดนี้
ผู้ใดบัดนี้
ของหมอไอ้หน่อยได้นอนในทาง
โอ
จะเอากระสังกะสีไปใส่ได้สังเห็ดแบบบ่ตอกเอาว่ะเอาไม้กาดเอาแล้วตอกเข็มหนึ่งพอ
้ อืมๆ อืมอืมๆอ้าวแต่บ่อนใดรั่วแรงก็เบิ่งเอาแล้วก็ซ่อมแซมไปนำเนาะส่วนใดเฮ็ด
โดย
โดย
ได้เพราะว่า
โดย
ช่วงนี้มันก็หน้าฝนแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะป๊าโตะฝนตกนี่โอ้คัน
โดย
ตกกลางเว็นนี่ยังพอไคอยู่ คันตกยามมื้อคืนน่ะติเนาะ
โดยว่าหันตกกลางคืนนะติ
โดย
ป๊าอันตราย
ว่าหันน่ะ
ตกยามมื้อคืน
อันตราย อันตรายหมดสามหมดสี่เลย
<laughs> โดย
ผมก็กู้ท่านก็ท่านกู้บ่ท่านก็เปียกหมด
มืดนอน
<laughs> ทันก็ทันเอาทันแล้วก็แล้วเด้อ
ลางเทื่อก็กู้แล้วเพิ่นนอนลูกโอ้โอ้นอนนอน
ลูกแล่นเลยตอนตอนทำอิฐนะเฮือน
เออแล่นเลย
ลูกบ่บ่ลูกจักเทื่อ
เกือบปลิว
อืม
กู้สาดพร้อมดึงพร้อมแล้วเจ้าของก็ได้
ปลิวเลยว่าซั้นเนาะ
ขะน้อยจนเกียมโดดจากเฮือน
ป๊า เกี่ยวโลด
บ่ได้ล็อกประตูซ้
ย้านลมเด้
<laughs>
ย้านดีได้จะผิด
สิเกียมแล่นเข้าห้องน้ำพู้นแหละ
อืม
เดี๋ยวนี้หั้นไคแน่เนาะอุ่นืน้ำอันเฮาเฮาพังเสา
อ ม โดย
อุ่น
อืม
ก็จะผ้าห่มผ้าแพรเฮามาแจ้นี่คะแนนบ่เปียกนะ
โดย
ตะกี้
เออ เอา
อืม
อดเอาเนาะ
คันแห้งๆแล้วก็ไหลฮอด
โดย
เออ
โดย
อดเอา สามเรือนซานลานแป้นแล้ว
โดย
อืม
โดย
คันว่าบ่ได้แท้ก็มุงหลังก่อขึ้นก็ยังไคเนาะแม่เนาะ
โดย โดย
อืม ก็มีแต่ว่าอีหล่าก็พยายามทำความดีเด้อลูกเด้อ บอกได้ใส่ฟังเบิ่ง
โดย
โดย
แม่ตู้เด้อเออเบิ่งย่าเนาะ
โดย
บ่เพิ่น
เป็นย่า
โดย
อืม เบิ่งแม่ตู้เบิ่งน้องเบิ่งนุ่ง
โดย
อ้าวบัดนี้แม่มุกสิได้กลับป่าเด้อบัดนี้เด้อ
โดย
มีแต่มื้อหน้าฟ้าใหม่สิเข้ามาเยี่ยมมาหาใหม่เด้อ
โดย
โดย
โดย อ่ะสบายดีลูก
สบายด
โดี ยแม่